พอถึงเวลา เย็นๆจะเข้าบ้านแล้ว ไอ้สองตัวบ้านโน้นนางแม่ส้มกับไอ้เจ้าสามเขาจะมาเรียกหน้าบ้านค่ะ เขาจะมานั่ง รอแบบเนี้ย หมายถึงว่าถ้าเขาอยากเข้าบ้านเขานะคะบางทีแม่ เย็นๆโพเพแล้วจะปิดประตูไว้เดี๋ยวยุงเข้า เขาจะเดินมาเรียกแล้ว ว่าให้ไปเปิดประตูให้หนูหน่อย พาหนูเข้าบ้านหน่อยนี่ค่ะ จะมานั่ง รอให้เราไปเปิดประตูให้ อยากเข้าบ้านแล้วเหรอลูกหืมสามอยากเข้าบ้านแล้วเหรอครับ สาม เนี่ยเขาจะมานั่งคอยหน้าบ้านกันแล้วค่ะ แบบนี้แปลว่า สักพักก็คืออยากให้ ไปเปิดประตูให้หนูหน่อยหนูอยากเข้าบ้านแล้ว แต่บางครั้งก็ ต้องเรียกเข้าถึงจะเข้าค่ะ แต่วันนี้ดูแล้วอยากจะเข้าบ้านไว ก็จะมานั่งรอกัน จะมานั่งคอย ให้แม่ไปเปิดประตูเข้าบ้านโน้น เพราะว่าตอนนี้บ้านโน้นจะงับเอาไว้ค่ะ ถ้ามันเย็นแล้วกลัวยุงเข้าก็เลยจะงับเอาไว้ก่อน อืม นางคนนี้ก็อ้อนจังเลยอะ นางนางคนนี้ก็อ้อนแม่ โอ้โห อ้อนด้วยกัดด้วย อ๋อจะให้เกาหัวค่ะ โอ้ย นางคนนี้ก็ต้องให้เกาหัวตลอดไม่เกาก็กัดค่ะ โอ้ยน้องแพรตกลงจะให้แม่เกาหรือให้แม่กัดเนี่ย ฮะแม่เริ่มงงแล้วมา จะให้เกาค่ะ พอเกาเกาไม่ถูกใจเดี๋ยวกัดอีกแล้วค่ะ มันเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะนั่นนะคะกัดอีกแล้ว นะแม่เกาให้มาลูกมา ต้องเกาหยุดเกาแล้วไม่ได้มันกัดเดี๋ยวดูนะคะ เอามาแม่เกาให้ น่ะ นะคะดูสองตัว เขามานั่งรอกันหน้าระเบียง นี่เจ้านางแม่ส้ม ไอ้เจ้าหนึ่งนั่นนอนใต้ท้องรถนี่นางเจ้าสาม เดี๋ยวก็จะไปให้เข้าบ้านอยู่ค่ะ แต่บางทีมาเรียกแบบนี้นะคะ พอถึงเวลาจะให้เข้าวิ่งหนีค่ะ ไม่อยากเข้าอีก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวก็จะเอาแมวเข้าบ้านแล้วค่ะ เนี่ย พอเปิดให้ก็มาเข้าบ้านนี้ต่อ เข้ามานอนบ้านนี้ต่อเหรอลูก พอเปิดให้ก็อยากเข้ามาบ้านนี้ อ่ะ เข้าก็เข้า แปลว่าเขายังไม่อยากเข้าบ้านเขาค่ะ เขาก็จะมานั่งเล่นที่นี่ต่อ นางแม่ส้มเมื่อกี้ก็มานอนที่นี่ไปพักหนึ่งแล้วนะคะนะ ไปนอนบนโซฟาไปตื่นหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อช่วงบ่ายอะค่ะ มาหลับที่นี่ไม่ตื่นหนึ่งแล้ว แม่ส้มขึ้นมากินอาหารบนโต๊ะ ขึ้นมากินปูอัดแล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาแมวเข้าบ้านแล้วค่ะ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเจ้าสามอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม